กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่วง Brand Talk ค่ะ ซึ่งสำหรับในช่วงนี้นะคะอโปเองรวมถึงอโปก็เชื่อว่าผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะคะ น่าจะชื่นชอบช่วงนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเราได้ฟังประสบการณ์ตรงของผู้ประกอบการค่ะ แต่ละแบรนด์นะคะที่ประสบความสำเร็จในการทำการตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำการตลาดผ่าน LINE Official Account ค่ะ แต่ละท่านแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีการมาแชร์เทคนิคแชร์ไอเดีย แล้วก็มุมมองต่างๆ รวมถึงเครื่องมือที่สำคัญในการช่วยทำให้ธุรกิจ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ ให้กับทุกท่านรวมถึงท่านเจ้าของธุรกิจนะคะ ได้นำไปปรับใช้แล้วก็เป็นไอเดียดีๆนะคะ ในการต่อยอดธุรกิจของคุณได้ด้วย ซึ่งสำหรับใน EP นี้นะคะอโปจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปพบกับเจ้าของแบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าเด็กที่น่ารักมาก เมื่อสักครู่นี้อโปลองเข้าไปดู พอเห็นเสื้อผ้าแต่ละคอลเลกชันของเขาแล้วอยากมีลูกขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสื้อผ้าเด็กแบรนด์นี้นะคะ จะบอกว่าคุณแม่ยุคใหม่ต้องมีจริงๆค่ะ กับแบรนด์ Baby l o w e t นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะอโปจะไปสัมภาษณ์พูดคุยกับเจ้าของแบรนด์ของเราทั้งสองท่านค่ะนั่นก็คือคุณเก๋ลภัสนันและคุณใหม่ธัญลักษณ์ดิลกอัศวโรจน์ค่ะ สวัสดีคุณใหม่สวัสดีคุณเก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเก๋นะคะ และพัสนันดิลกอัศวโรจน์เนาะเป็น Director และ Co-founder ของ Baby l o v e t ค่ะ
ค่ะ ใหม่ธัญลักษณ์ดีลกอัศวโรจน์ค่ะ Creative Director and Co-founder ของ Baby l o v e t ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่อโปพูดไปคงไม่ผิดใช่ไหมคะเพราะเห็นคอลเลกชันต่างๆของแบรนด์ Baby l o v e t อยากมีลูกเองเลยนะคะ เสื้อผ้าน่ารักมาก ค่ะเดี๋ยวทีนี้ต้องขออนุญาต ล้วงความลับจากคุณเก๋แล้วก็คุณใหม่นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคแล้วก็วิธีการต่างๆเนี่ยอโปจะแอบบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าสำหรับแบรนด์ Baby l o v e t เนี่ยประสบความสำเร็จมากในการทำการตลาดออนไลน์ โดยใช้ LINE Official Account โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการท่านไหนค่ะที่อยากจะใช้ My Shop ให้เป็นประโยชน์ต้องฟังเลยนะคะสำหรับช่วง Brand Talk ใน EP นี้ ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้คุณเก๋แล้วก็คุณใหม่นะคะ บอกเล่าถึงความเป็นมาของแบรนด์ Baby l o v e t ให้เราได้ทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็จริงๆอะค่ะต้องบอกก่อนว่าครอบครัวของเราอะค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าส่งออกต่างประเทศเนี่ยมามากกว่า30ปีแล้วแบบครอบครัวเราอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าโตมากับวงการเสื้อผ้าเลยจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเราอะผูกพันแล้วก็เหมือนค่อนข้างมีความผูกพันในเกี่ยวกับการทำเสื้อผ้ามากอะไรเงี้ยค่ะใหม่ก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะเรียนแฟชั่นดีไซน์ที่มศวก่อนพอเรียนจบปุ๊บก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่เป็นดีไซน์เพิ่มอีกที่หนึ่งที่อิตาลีใช่ค่ะแล้วพอจบกลับมาก็มาคุยกันว่าจะทำยังไงให้ตัว business ของครอบครัวเราอะค่ะแข็งแรงมากขึ้นก็คือการสร้างแบรนด์เราจะควรจะมีแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของตัวธุรกิจของเราเองใช่ค่ะจริงๆเนี่ยคือธุรกิจของครอบครัวเราอะค่ะทำมา30กว่าปีแล้วเรามีความชำนาญเรามีโน้ตฮาวและว่าเราจะทำเสื้อผ้ายังไงให้ได้คุณภาพมาตรฐานพอที่จะส่งออกต่างประเทศอะค่ะเราก็มาคุยกันว่าเสื้อผ้าเด็กน่ารักน่ารักอะค่ะส่วนใหญ่จะราคาแพงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบรนด์ของต่างประเทศทั้งหมดเราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้เราอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าเด็กที่น่ารัก คุณภาพดีแล้วก็ราคาใช่ราคาจับต้องได้้ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นแบรนด์ไทย
จับต้องได แล้วตอนเริ่มต้นมาค่ะแรกๆคือเราก็ใช้เวลาหลายเดือนในการตามหาตัวตนของตัวเองจนเรามาค้นพบว่า พฤติกรรมการนอนของเด็กอะค่ะส่งผลต่อพัฒนาการและอารมณ์ของเด็กมากซึ่งเด็กจะนอนหลับสนิทได้อะเด็กจะต้องมีชุดนอนที่อบอุ่นแขนขายาวแล้วก็เหมือนอารมณ์ sleep suit แต่ sleep suit มี pain point อยู่ที่มีกระดุมประมาณ 12-17 เมตร ทำให้พ่อแม่รู้สึกเหนื่อยมากในการที่จะแบบ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องในขณะที่น้องเด็กอ่อนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สทุก3ชั่วโมง เราก็เลยนำเสนอเป็นชุดนอน two way zipper คือชุดนอนนี้จะเป็นซิป2ทางสามารถเป็นได้2ทางเป็นแขนขายาว แรกๆเปิดตัวไปตัวนี้คือลูกค้าให้การตอบรับดีมากเพราะว่าแก้ pain point ของลูกค้าได้ดี
ใช่
แรกๆเนี่ยพอเราโฟกัสตัว two way zipper ใช่ไหมคะเราก็เน้นเป็นเรื่องของ quality ของวัตถุดิบ และขั้นตอนการผลิตให้ได้มาตรฐานเดียวกับที่ส่งออกอเมริกาและยุโรปตัวเนื้อผ้าเนี่ยและวัตถุดิบต่างๆเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบแล้วว่าเหมาะกับเด็กทารกไม่ว่าจะเป็นซิป หรือกระดุมเนี่ยจะต้องเป็น nickel free หรือไม่มีสารปรอทดังนั้นเด็กๆใช้แล้วจะปลอดภัยมากเกสามารถบอกได้เลยว่า Baby Lovet เนี่ยเป็นแบรนด์แรกที่โปรโมท Two Way Zipper ในประเทศไทยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่เราโฟกัสมากๆเลยก็คือนอกเหนือจากคุณภาพแล้วเราจะมาโฟกัสที่งานดีไซน์จริงๆทีมดีไซน์ของเราอะค่ะเรา work งานกับ develop เนี่ยอย่างที่เห็นคอลเลคชันที่ขายอยู่ค่ะใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนเลยกว่าจะออกมาในแต่ละคอลเลคชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จริงๆเราจะโฟกัสว่าเราจะเล่าแบบ ตัว inspiration หรือเราจะเล่าแบบสิ่งที่ story อะค่ะสิ่งที่เราอยากจะเล่าอะลงไปบนเสื้อผ้ายังไงแต่ความยากของ part นี้จริงๆเลยก็คือด้วยความที่ว่าราคาของเราอะเป็นราคาจับต้องได้แล้วทีมดีไซน์ก็จะจัดกันแบบเต็มเทคนิคแน่นอะไรเงี้ยตลอดก็จะไป fight เอากับทีม production ว่าแบบขอทำนะอะไรอย่างเงี้ย
บางชุดก็กำไรก็จะบางมากในแต่ละแบบในหลายๆแบบนะคะแต่เราก็ต้องยอมเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้สินค้าตรงกับภาพที่ทีมดีไซน์เขาออกแบบไว้
ไม่ให้ตัดค่ะต้องจัดเต็ม
ค่ะอันนั้นก็เป็นคำเรียกว่าเป็นการบอกเล่าให้เราได้รู้จักกับแบรนด์ Baby l o v e t ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากว่าจะออกมาแต่ละคอลเลกชันก็จะมีการคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คุณสมบัติของเนื้อผ้าการออกแบบใดๆไปจนถึงงานดีไซน์นะคะ อันนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเป็นลูกค้าแล้วก็ติดอกติดใจกัน ทีนี้เนี่ยอโปขออนุญาตถามคุณเก๋แล้วก็คุณใหม่ต่อเนื่องเลยละกันว่าถึงแม้ว่าเราจะทำเป็นเสื้อผ้าเด็กเนาะแต่คนที่มาซื้อเองก็แน่นอนไม่ใช่เด็กๆเอง จะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ ทีนี้เนี่ยโปอยากจะถามคุณเก๋กับคุณใหม่นิดนึงนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ Baby l o v e t เองเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีไลฟ์สไตล์ประมาณไหน หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆแล้วเนี่ยคุณเก๋กับคุณใหม่เนี่ยวางไว้เป็นคนในกลุ่ม อายุช่วงอายุประมาณเท่าไหร่มีไลฟ์สไตล์แบบไหนบ้างคะ
คือกลุ่มเป้าหมายของ Baby Robert จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ทุกช่วงอายุที่มีลูก รวมไปถึงคุณแม่ที่ตั้งครรภ์และกำลัง plan จะมีลูกค่ะไลฟ์สไตล์ก็เป็นคนที่สนใจการแต่งตัว แล้วก็ เนื่องจากเด็กอะค่ะเป็นเด็กเล็ก ดังนั้นเนี่ยพ่อแม่จะถ่ายรูปเยอะมากช่วงเวลานั้น การใส่เสื้อผ้าน่ารักเนี่ยจะทำให้แบบเป็นการเก็บความทรงจำดีๆให้กับลูกค้าได้ดีขึ้นนะคะ โดยที่ก่อนที่เราจะลงสินค้าเราจะมีการ broadcast ล่วงหน้า แจ้งไว้ล่วงหน้าเลยสักประมาณ 2 วัน เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างที่แน่นอน บางทีก็ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นมลูกอยู่ ดังนั้นเนี่ยพอเรา broadcast ล่วงหน้า ลูกค้ามีเวลาก็จะมานั่งดูว่า อยากได้สินค้าตัวไหน แล้วก็ ตัวไหนดู size chart ว่าอยากได้ตัวไหน พอวันที่เราลงสินค้าจริงอะค่ะ คุณแม่ก็จะสามารถเลือกสินค้าได้เลย
จริงๆเราก็จะนัดเวลาวันที่ลงสินค้ากับลูกค้าเอาไว้อะค่ะใช่จริงๆเราก็เตรียมสินค้าเอาไว้ที่จะขายในแต่ละรอบอะค่ะอยู่หลายหมื่นชิ้นเลยคือ
ไว้
plan จริงๆตั้งใจว่าจะขายให้ได้แบบ
1 สัปดาห์
ใช่
แต่ว่าสุดท้ายคือด้วยความที่ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆที่ให้การตอบรับดีมากๆ สินค้าเราก็เลยหมดภายใน 5 นาที แต่ต้องบอกคุณอาโปไว้ก่อนแบบเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะให้สินค้าหมดเร็ว ตอนนี้เราก็เลย มีทีม Data ที่มาช่วยในการแบบ analyze ข้อมูล แล้วก็เพิ่มจำนวนการผลิตขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปคุณแม่ของ Baby Robert เนี่ยจะซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีเวลาในการช็อปสบายๆ ไม่ต้องเครียด
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้จากที่ plan ไว้ 1 สัปดาห์ แต่พอลงแล้วจริงๆ ขายหมดภายใน 5 นาที
ใช่แต่จริงๆก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้าทุกท่านที่ให้ความสนใจมากๆค่ะ
แสดงว่านั่นก็คือความโดดเด่นของแบรนด์เองนะคะที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะให้ลูกๆเนี่ยมีเสื้อผ้าน่ารักน่ารักคุณภาพดีๆได้ใส่กันก็แน่นอนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าและที่ทาง Baby l o w e t ใส่ใจต่อไปค่ะโปรถามคุณเก๋แล้วก็คุณใหม่ต่อเลยแล้วกันว่าช่องทางในการจำหน่ายสินค้าของแบรนด์ Baby l o w e t เองเนี่ยเรามีช่องทางในการจำหน่ายแบบไหนบ้างจะเป็นออนไลน์ 100% เลยหรือว่ามีหน้าร้านอะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆสำหรับ Baby l o w e t ตอนนี้ค่ะเราจะเน้นทางช่องทางออนไลน์อย่างเดียวจริงๆเราก็มีโซเชียลมีเดียทางอื่นด้วยนะคะแต่ว่าเราจะเอาไว้สื่อสารกับลูกค้าไว้โฆษณาสินค้าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อื่นๆให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เป็นการให้ข้อมูลเป็นหลักแต่ว่าถ้าการที่สั่งซื้อสินค้าค่ะเราก็จะมาโฟกัสที่ LINE Official Account เป็นหลักเลยเราก็ยิ่ง add สินค้าค่ะเข้าไปที่ช่องทางโซเชียลมีเดียช่องทางอื่นใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องการให้ลูกค้า add friend เรากลับเข้ามาที่ตัว LINE Official Account ของเราเนี่ยเราก็จะใส่เป็น QR code หรือว่าลิงก์ที่จะ add friend เข้ามาก็จะทำให้ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ
ก็เหมือนกับว่าให้ลูกค้าอาจจะเห็นโฆษณาของเราจาก โซเชียลมีเดียอื่นๆ แต่สุดท้ายแล้วก็จะมาปิดการขายผ่านทาง LINE Official Account ก็น่าจะสะดวกที่สุดสำหรับลูกค้าด้วย แล้วก็หลังบ้านของเราเองด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วอยากให้เล่าเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าของเราเนี่ยเป็นออนไลน์ 100% เลยใช่ไหมคะคุณเก๋คุณใหม่คะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีความแตกต่างกันบ้างไหมคะว่าเอ๊ะ ระหว่างมีหน้าร้านกับเราขายออนไลน์อย่างเดียวในมุมมองของคุณเก๋แล้วก็คุณใหม่เองเนี่ยคิดว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนคะ
จริงๆเรามองว่าทั้งสองทางก็มีความสำคัญนะคะแต่ ที่เราเริ่มมาขายออนไลน์เป็นหลักเพราะเรามองว่าเทรนด์การซื้อขายสินค้าปัจจุบันนะออนไลน์คือเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะที่ออฟไลน์ลดลงเรื่อยๆดังนั้นน่ะการที่เราโฟกัสไปที่ออนไลน์เป็นหลักเนี่ยทำให้เราสามารถทุ่มทุนและทรัพยากรในออนไลน์ได้อย่างเต็มที่แต่ถามว่าตัวออฟไลน์เนี่ยเรายังไม่ได้ตัดออกไปเพียงแต่เราอาจจะรอ timing ที่เหมาะสมแล้วอาจจะมีการขายหน้าร้านหรือนะคะ
ค่ะอันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยเนาะเพราะว่าอย่างเราเองจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นผู้บริโภคยุคใหม่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าออนไลน์มันก็สะดวกกับผู้บริโภคเองด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะไม่มีเวลามากก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์ได้ดีที่สุดด้วยนะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ทีนี้ก็ต้องขอถามต่อเนื่องเลยละกันค่ะว่าเอ๊ะแล้วมีฟีเจอร์ไหนที่ใช้ในการทำการตลาดออนไลน์แล้วคุณเก๋คุณใหม่คิดว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็มีฟีเจอร์ไหนที่เราสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้จำนวนมากสื่อสารกับลูกค้าของเราได้โดยตรง
จริงๆฟีเจอร์ที่ใช้อะค่ะจะมีอันแรกสุดเลยก็คือจะเป็น greeting message นะคะอันนี้คือถ้าลูกค้า add friend เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราได้แนะนำตัวตัวเองก่อนเลยว่าเราคือ product อะไรนะแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะเลื่อนดูได้เลยว่าวิธีการสั่งซื้อสินค้าเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยจริงๆอันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ สุดรู้สึกว่า save การทำงานทุกอย่างได้ดีมากๆค่ะจะเป็นตัว rich menu ตัว rich menu เนี่ยเราจะสามารถ create ได้เลยคือชอบตรงที่ว่าเราจะ create แบบช่องเมนูด้านล่างอะค่ะว่าเราอยากจะให้ข้อมูลอะไรบ้างคำถามที่ลูกค้าพบบ่อยเนี่ยเราก็จะมาใส่เป็นในช่องที่ให้ลูกค้าคลิกลิงก์ไปดูได้เลยอย่างเช่น size chart หรือว่าตัวแบบที่พร้อมสินค้าพร้อมขายอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นช่องทางที่รู้สึกว่าอันนี้คือสะดวกมากๆแล้วก็เราจะมีช่องด้านล่างที่เป็น Shop Now ก็คือลูกค้าจะสามารถกดเข้าไปเพื่อซื้อสินค้าได้เลยแบบไม่ต้องทักแอดมิน
เพราะว่าอันเนี้ยนะคะอย่างคุณแม่บางท่านจะตื่นมาปั๊มนมประมาณตีสองตีสาม คุณแม่ก็จะช้อปปิ้งเวลานั้นบางทีก็สามารถกดเลือกสินค้าชำระเงินได้เลยพอตอนเช้ามาถึงเนี่ยแอดมินก็ มากดออเดอร์ดูและจัดส่งสินค้าได้เลยมันก็จะเป็นตามเทรนด์ที่ว่าแบบสินค้าสามารถขายได้ตลอดเวลา24ชั่วโมง ค่ะ ต่อไปก็อีกอันนึงฟีเจอร์ที่เราใช้อีกอันนึงจะเป็น Chat Tag นะคะ คือตัวเนี้ย เรายังไม่ได้ใช้เต็มที่แต่เรามีแผนจะใช้ เพราะว่าคือถ้าเป็นสินค้าตัวอื่นๆเขาอาจจะแยกเป็น Product เช่น สินค้าผู้ชายหรือสินค้าผู้หญิง แต่ของ Baby l o v e t เนี่ยเราไม่สามารถที่จะแยกได้ขนาดนั้น เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนก็มีทั้งลูกชายและลูกสาว หรือบางคนมีลูกชายอยากซื้อให้หลานสาว เราก็เลยมองว่า Chat Tag เนี่ยเราอาจจะใช้ในอนาคตในลักษณะของ Membership หรือเป็น VIP อันนี้ก็อาจจะได้ใช้ในอนาคตต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกอันนึงอะค่ะที่ใช้ทุกครั้งในการออกคอลเลกชันก็คือจะเป็น broadcast คือเราจะ broadcast เราจะส่งเป็นตัวรูปภาพอะค่ะเราก็จะเป็นข้อความที่อธิบายเกี่ยวกับคอลเลกชันให้กับลูกค้าลูกค้าก็จะสามารถดูก่อนได้ว่าคอลเลกชันที่จะออกอะจะมีกี่แบบบ้างแล้วก็ มีข้อมูลของตัวคอลเลกชันอะไรบ้างหากต้องการจะสอบถามแอดมินเกี่ยวกับข้อมูลของสินค้าค่ะก็จะสามารถสอบถามได้ก่อนเพื่อความรวดเร็วในการสั่งสินค้าในวันที่เราเปิดขายได้มากขึ้นค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือจะเป็นส่วนของ My Shop นะคะ My Shop เนี่ยตั้งแต่เราตัดสินใจมาใช้ My Shop อะย่นระยะเวลาการทำงานของแอดมินไปได้เยอะมากคือก่อนหน้าที่เราจะใช้ My Shop อะแอดมินใช้เวลาตอบอยู่แบบน่าจะมี 3-4 วันนะคะกว่าจะปิดออเดอร์ได้ทั้งหมดแต่ว่าตั้งแต่มี My Shop ก็คือทุกอย่างคือเร็วขึ้นเยอะมากคือสะดวกมากจริงๆค่ะ
แล้วมันตอบเทรนด์ลูกค้าบางกลุ่มนะคะ ที่เขาไม่ต้องการคุยกับแอดมิน คือมีความต้องการตัวเองชัดเจนอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องมารอแอดมิน place order รวมทั้งตัว My Shop เนี่ยเขาจะมีการเก็บข้อมูล Data ของลูกค้าไว้แล้ว คือลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมานั่งกรอกที่อยู่ใหม่ๆซ้ำๆหรือเราก็ไม่ต้องถามลูกค้าซ้ำๆลูกค้าก็สามารถกดและซื้อสินค้าได้เลย โดยเฉพาะลูกค้าเก่าๆที่เคยซื้ออยู่แล้ว ข้อมูลเขาจะเก็บไว้หมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างสำหรับ Baby l o w e t อะค่ะ SKU จะค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบหรือว่าไซส์ที่เราแยกไปตามไซส์อายุของเด็กค่ะการที่ลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้าเองเนี่ยก็จะช่วยลดการผิดพลาดของออเดอร์ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ก็เหมือนกับว่า My Shop เป็นตัวช่วยให้เราแบบสามารถขายได้ 24 ชั่วโมง ลดการทำงานของแอดมินได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าที่กำลังรอคอลเลกชันใหม่ๆ อยู่ก็สามารถกดซื้อได้เลย ไม่ต้องมานั่งกรอกที่อยู่ข้อมูลอะไรถ้าเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วน่าจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับ My Shop ของเราทีนี้เนี่ยได้ยินมาไม่ต้องได้ยินมาหรอกเมื่อกี้แหละที่คุณเก๋คุณใหม่เล่าให้เราฟังไปว่า จากตอนแรก plan เอาไว้ว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยจะขายสัก1สัปดาห์ พอ วางขายจริงๆ 5 นาทีหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ คุณเก๋แล้วก็คุณใหม่เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเรามีแคมเปญไหนที่แบบว่าเนี่ยแหละ รู้สึกว่าลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆ หรือว่ามีคอลเลกชันไหนที่ขายดีจนเป็นสถิติของเราเลยคะลองแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้เราฟังสักนิดนึงค่ะ
ค่ะหลักๆเนี่ยที่เรามีการ re-collection นะคะจะมี2 collection หลักก็คือจะเป็น1ก็คือจะเป็น collection ที่เรา collab กับทาง Teaspoon Studio จริงอันเนี้ยเป็น collection ที่ทำแล้ว happy มากเพราะว่าส่วนตัวใหม่อะค่ะชอบงานของคุณพิมพ์ Teaspoon อยู่แล้วพอเราติดต่อไปแล้วคุณพิมพ์แบบตอบตกลงมาร่วมงานก็คือแบบดีใจมากแล้วก็พอเราได้ทำงานกับเขาอะค่ะเหมือนเคมีตรงกันมากคือภาพที่เราอยากให้ออกมาสินค้าเป็นยังไงอะคือภาพมองเป็นภาพเดียวกันหมดเลยอะคือเลยทำงานแบบ flow มากค่ะแล้วก็ภาพงานก็เลยออกมาค่อนข้างก็ถือว่า
ได้ตามใจ
happy ใช่ใช่คือส่วนของเราก็จะ
ได้
happy มากค่ะแล้วก็ฝากอีกนิดนึงว่าปีนี้ค่ะช่วงปลายปีจะมีโปรเจกต์ที่เราจะ collab กับทาง Teaspoon Studio เพิ่มอีกคอลเลคชันเนี้ยจะเป็นคอลเลคชันใหญ่มากแล้วก็ทาง Teaspoon นะคะดีไซน์วาดลายเนี้ยขึ้นมาเพื่อ Baby l o v e t โดยเฉพาะเลยค่ะก็ฝากแม่ๆด้วยนะคะ
ค่ะ และอีกคอลเลกชันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือคอลเลกชันอาหารเช้าหรือคอลเลกชัน breakfast คือคอลเลกชันเนี้ยยังจำได้อยู่เลยวันนั้นเนี่ยเก๋โยนโจทย์ไปให้ทางทีมดีไซน์ อยากทำคอลเลกชัน breakfast อยากได้ขนมปังอยากได้ขนมปังนมน้ำส้มไข่ดาว สุดท้ายเขาทำออกมายิ่งใหญ่มากค่ะคุณลาโปแบบใช้เวลาประมาณ7เดือนในการดีไซน์
ใช่ นานมาก
ออกมาเป็นทั้งหมด4คอลเลกชันอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวเราก็พอเอาคอลเลกชันนี้ไปเปิดในงาน Baby Best Buy คือลูกค้าให้การตอบรับดีมากแล้วบอกได้เลยว่าคอลเลกชันนี้ เป็น1ก้าวอะค่ะที่ทำให้ลูกค้ารู้จัก Baby l o v e เยอะขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็พอเรากลับมาจากงาน Baby Best Buy เนี่ยลูกค้าก็เรียกร้องให้เรามีการ restock ตัวคอลเลคชันเนี้ยกันเข้ามาเราก็เลย restock ไปอีก2รอบแล้วก็ลูกค้าก็ยังไม่พออยากได้อีกเราก็เลยโอเคเราต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากที่สุดแหละเราก็เลยตัดสินใจเปิด pre-order แบบไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะผ่านทาง My Shop ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าก็สั่งซื้อสินค้าเข้ามาเราก็เปิดยาวๆเลยค่ะสบายๆค่อยๆกดได้เลยนะคะทำให้จริงๆแค่ collection breakfast collection เดียวเนี่ยเราน่าจะขายไปมากกว่า 70,000 ชุดนะคะ
70,000 ชุด
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็เป็นการการันตีนะคะว่าคุณแม่ยุคใหม่นะคะ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ คุณจะต้องมือไวด้วย <laughs> คุณจะต้องกดสั่งซื้อสินค้าให้ได้ทันด้วย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอลเลกชันที่น่าสนใจนะคะต่างๆ แล้วก็อันนี้ชอบมากเลยที่คุณเก๋แล้วก็คุณใหม่บอกไปตั้งแต่ในช่วงต้นว่าก่อนที่เราจะออกคอลเลกชันใหม่ๆ เรามีการ broadcast ไปให้กับแม่ๆได้เตรียมตัวกันไว้ก่อน เมื่อคุณแม่เตรียมพร้อมแล้ว เราก็สามารถช็อปได้ตามอัธยาศัยอันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจคุณแม่ยุคใหม่นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ อยากจะให้รบกวนคุณเก๋แล้วก็คุณใหม่ฝากอะไรนิดนึงละกันสำหรับผู้ประกอบการที่อาจจะกำลังเริ่มต้นในการทำธุรกิจ แล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะดำเนินธุรกิจไปยังไงทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักเราหรือว่าคุณเก๋คุณใหม่มีคำแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เป็นผู้ประกอบการมือใหม่บ้างค่ะ
ในมุมมองของเก๋นะคะ เก๋รู้สึกว่าการเริ่มต้นทานออนไลน์เนี่ยมันจะทำให้ ผู้ประกอบการหน้าใหม่เนี่ยสามารถเริ่มต้นได้อย่างง่ายและประหยัดค่าใช้จ่ายได้โดยเยอะ การหาสินค้าที่เหมาะกับลูกค้าเนี่ย อาจจะแก้ pain point ของลูกค้า หรือการขายสินค้าที่แสดงตัวตนของตนได้ดีอะค่ะ มันจะทำให้คุณมีจุดยืนและมีเอกลักษณ์
ค่ะนั่นก็น่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆรวมถึงการบอกเล่าประสบการณ์นะคะของแบรนด์ Baby l o w e t ค่ะที่จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีสินค้าที่ดีมีคุณภาพอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนั่นก็คือเครื่องมือค่ะในการช่วยการทำการตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำการตลาดออนไลน์ที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเรามี LINE Official Account มาเป็นส่วนช่วยสำหรับผู้ประกอบการ แล้วก็กลุ่มธุรกิจต่างๆ ด้วยนะคะเราสามารถใช้ My Shop ให้เป็นประโยชน์ได้ หรือแม้แต่การใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีอยู่ใน LINE Official Account ที่สามารถทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ก็อยากจะให้ท่านเจ้าของธุรกิจทุกท่านที่รับชมรายการของเราอยู่นะคะ ได้นำไปปรับใช้ค่ะ ให้เหมาะกับธุรกิจของคุณค่ะ ซึ่งสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเก๋แล้วก็คุณใหม่มากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้ขอบพระคุณนะคะ ส่วนในช่วงหน้าค่ะ เราจะไปเจาะลึกกันว่าวิธีการใช้ My Shop ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด หรือว่าคำแนะนำจาก LINE Certified Coach นะคะในการใช้ My Shop เนี่ยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงต่อไปค่ะ